คนไหนว่างก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะคุณ เอ ไอ นะคะมาช้าดีกว่าไม่มา ทักทายกันนะคะนะคะเพื่อนๆนะคะขอบคุณที่มาให้กำลังใจช่องบิ๊กมาเธอเล็กเนาะนะคะ แม่เล็กอยู่กับเพื่อนๆมาห้าคุณแสงดาวผาไทยบอกแวะมาส่งกำลังใจจ้าขอบคุณค่ะคุณแสงดาวนะคะขอบคุณนะคะที่แวะมานะคะขอบคุณมากทักทายคุณนุ่งที่วานะคะ อ่าคุณพ่อ คุณพ่อชีวิตยังต้องสู้นะคะนะคะ คุณแม่เบนก็สวัสดีค่ะคุณแม่อรุณรัศมีหนูดาวสวัสดีทักทายขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะหนูดาวบัวหอมขอหนูดาวไม่ค่อยเห็นคุณแม่บุญมาเลยค่ะไม่ไม่ค่อยเห็นอ่า ของแม่เล็กโชว์หรอคะคุณเบนนะคะ อ่าคุณ เอ ไอ นะคะต้องให้แม่เล็กอ่าเจอเพื่อนๆที่อยู่อ่าที่อ่าคนไหนว่างก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะคุณ เอ ไอ นะคะมาช้าดีกว่าไม่มาให้แม่เล็กทานด้วยเด้อแม่เล็กชอบทานก๋วยจั๊บ เด็กหญิงเล็กชอบทานก๋วยจั๊บนะคะ เด็กหญิงคำศรีกับเด็กนะคะคุณพ่ออีทนะคะคนระยองแต่มาอยู่ชนนะคะอ๋อค่ะยินดีต้อนรับนะคะ คนระยองนะคะอยู่โรงเรียนนะคะคุณบานาน่ามาทานลองกองนะคะแล้วก็เงาะโรงเรียนด้วยนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักมาพูดคุยพบปะกันได้นะคะนะคะ ตอนเย็นๆนะคะอากาศดีๆนะคะวันนี้ไม่มีฝนคุณแม่บุญไม้นะคะ คุณพ่ออีทฝนตกหนักสัญญาณไม่ดีเลยค่ะเอาที่สบายใจค่ะคุณพ่อนะคะคุณพ่ออีทนะคะ คุณแม่จุไรรัตน์ก็ทักทายคุณแม่คำพองคุณแม่คำพองทักทายคุณกิรตินะคะ คุณแม่ลำดวนขอบคุณต้มค่ะนะคะน้ำพริกไข่ต้มนะคะขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณนะคะสี่ล้านดวงตานะคะทักทายนะคะ หนูดาวสวัสดีทุกคนรอบห้องห้าล้านดวงตาจ้านะคะ คุณแม่ใครได้ ใครได้ไปบ้านพ่อตู้นะคะไปแวะเยี่ยมเด้อพ่อตู้เขาอยู่ยโสธรนะคะค่ะนะคะยาย ยาย ไพ ยายไพใช่ไหมพอไอยอไพ คุณหนูดาวบอกนะคะ ขอบคุณค่ะเพื่อนๆขอบคุณสามล้านดวงตานะคะขอบคุณที่อยู่กับแม่เล็กนะคะในช่วงเย็นๆนะคะ ขมิ้นลองนะคะหอมนะคะ แกงคั่วหน่อไม้ใส่ไข่อิ่มกันแล้วค่ะแกงไก่บ้านใส่หน่อไม้ส้มนะคะ อ่าคุณคุณหนูดาวจ้านะคะคุณเบนบอกเนาะหนูดาวก็ทักทายคุณเบนจ้านะคะคุณเบนก็สวัสดีค่ะพ่อตู้นะคะ เพื่อนเนาะนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะคุณอีทอยู่ชลบุรีนะคะ อ่าเพื่อนๆนะคะคุณแม่บุญมาอยู่นะหนูเล็ก เติมเต็มให้ก่อนค่ะขอบคุณนะคะ วันศุกร์วันสุขสดใสใครได้ อ่ามีความสุขนะคะบางท่านนะคะก็สวัสดีค่ะคุณพ่อตู้จ้านะคะทักทายกันนะคะหนูดาวทักทายคุณแสงดาวจ้านะคะ หนูดาวทักทายคุณทองใสนะเราค่ะ รอเพื่อนก่อนเนาะนะคะตอนนี้นะคะ เอ ไอ จ้า นี่คือช่องบิ๊กมาเธอเรียกเสียงจริงนะคะตัวจริงเสียงจริงเด้อคุณ เอ ไอ นะคะ อ่ะคุณยโสธรนะคะ คุณลุงที่ว่าคุณพ่อตู้ชาตรีคนยโสธรค่ะนะคะ คุณแม่กิรติก็ มา พบปะพูดคุยกับเพื่อนๆนะคะในยามเย็นๆนะคะ พ่อตู้ก็สวัสดีทักทายคุณแม่ทักทายคุณแม่บุญไม้นะคะ อ่าคุณหนูดาวทักทายคุณแม่เบญจพรจ้าคุณแม่เบญจพรทักทายคุณแม่บุญไม้นะคุณนะคะนะคะนะคะคุณพี่คำศรีจ๋าสวัสดีค่ะคุณเล็กสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะคะ เด็กหญิงเล็กรายงานตัวค่ะ คุณดาก็คุณแม่อรุณรัศมีทานข้าวเย็นหรือยังนะคะเพื่อนๆวันนี้เห็นหนึ่งดวงตาแต่เพื่อนๆในห้องเราเยอะ นี่คือห้องเรียนห้องใหญ่นะคะ ฝนหยุดตกมาหลายวันแล้วครับค่ะขอบคุณค่ะนะคะฝนหยุดตกมาหลายวันแล้วนะคะ อ่า เรามา แย่ๆหยอกๆเพื่อนได้นะคะที่อยู่บ้านตัวเองนะคะหนูดาวบอกทำไมแม่เล็กไม่ไม่เล่นเลยนะคะคือแม่เล็กก็ ประมาณนี้แหละหนูดาวเวลาค่ะตอนนี้อยู่ชลบุรีเนาะ ทักทายคุณลุงทิวานะคะเด็กชายลุงทิวาเด็กชายตู้ชาตรีนะคะค่ะคุณแม่ป้านางนะคะสวัสดีนะคะคุณแม่ป้านางคุณแม่โอ๊ตคุณอ่า สวัสดีค่ะคุณแม่โอ๊ตนะคะคุณกิรติก็ฟาริดาที่แวะมานะคะ อ่าเด็กหญิงกิรติบอกทานข้าวกับแกงไก่ใส่มะเขือ <laughs> คุณประตูก็ทอดนะคะขอบคุณค่ะที่แวะมาเนาะ คุณแสงดาวก็ทักทายคุณหนูดาวนะคะ หนูดาวก็ทักทายคุณวิทูลทานข้าวกับอะไรคะวันนี้คุณฟาริดาก็ทักทายพ่อตู้ค่ะนะคะ คุณแม่คำศรีก็ทักทายตำแตงใส่ไข่เค็มคุณแม่สุพินพงษ์พันธ์สุขวันสุขสดใสใครได้ อ่ามีความสุขนะคะบางท่านนะคะก็มีคุณแม่บานาน่านะคะถึงไหนแล้วนะคะการทำงานนะคะ นะคะเราทักทายกันเนาะบ้านอยู่ไหนเนาะคุณแม่บานาน่านะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะเรียกทานผัดกะเพราเนาะนะคะ ขอบคุณมากมายเลยนะนะคะ คุณแม่น้องเฟิร์นสวัสดีค่ะนะคะคุณแม่คำศรีบอกออมไก่บ้านนะคะ อ่าแกงเห็ดพอค่ะนะคะขอบคุณนะคะที่กำลังรับชมอยู่นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะอ่าสวัสดีค่ะคุณแม่โอ๊ตบุญมานะคะสวัสดีจ้าน้องนะคะ ขอบคุณนะคะที่แวะมานะคะคุณแม่โอ๊ตนะคะบุญมานะคะ คุณแม่จุไรรัตน์บุญผสมก็สวัสดีค่ะคุณแม่คำศรีทักทายคุณแม่คำศรีนะคะขอบคุณนะคะคุณแสงดาวผาไทยบอกแวะมาส่งกำลังใจจ้าขอบคุณค่ะคุณแสงดาวนะคะขอบคุณนะคะที่แวะมานะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะนะคะคุณแม่กิรติบอกขอบคุณนะคะหนูดาวนะคะคุณยายไพก็บอกว่า อ่า สวัสดีทักทายขอให้ทุกคนมีความสุขในค่ำคืนนี้นะคะขอบคุณนะคะ ก็เหลือเวลาอยู่ประมาณมาเปิดบ้าน เปิดบ้านได้หกนาทีนะคะเพื่อนๆนะคะสวัสดีค่ะคุณชาตรีนะคะคุณพ่อชาตรีนะคะกำลังดีก็สวัสดีครับคุณแสงดาวนะคะ หนูดาวก็สวัสดีทักทายคุณลุงที่หวานะคะ ดาวด้วยเนาะ หนูดาวก็เด็กชายวิทูลรายงานด่วนได้อะไรทานข้าว <laughs> เด็กชายวิทูลนะคะ นีสวัสดีค่ะคุณแม่อึ่งทิศนีสวัสดีค่ะแวะมาส่งกำลังใจจ้าขอบคุณนะคะที่แวะมานะคะคุณแม่อึ่งนะคะแม่เล็กรับเพื่อนใหม่ก่อนนะคะคิดว่าจะไม่มีเพื่อนแล้วเนาะ นะคะขอบคุณนะคะคุณ เอ ไอ ส่งเพื่อนมาให้เนาะนะคะ คุณลุงที่วานะคะเป็นยังไงบ้างฝนตกไหมนะคะคุณลุงที่วานะคะ ฝนตกไหมคะนะคะ คุณบานาน่านะคะหนูดาวบอกนะคะคุณพ่อตู้สวัสดีค่ะคุณแม่บานาน่านะคะหนูดาวก็มะละกอสุกน้อยหนาอร่อยนะคะค่ะพ่อตู้นะคะพ่อตู้ก็ก็สวัสดีคุณฟาริดานะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆขอบคุณคุณอึ่งนะคะ ฝนตกไหมนะคะ ฝนฟ้าเป็นยังไงนะคะทานข้าวหรือยังนะคะออกไปด้วยนะคะ อ่าคุณ คุณลุงที่ว่าทักทายคุณแม่คำศรีนะคะคุณพ่อตู้ชาตรีสวัสดีค่ะคุณลุงที่ว่านะคะ ผัดน้ำเต้าใส่ไก่ป้าเธอ คำว่าป้าที่ถูกของแม่เล็กก็คืออร่อยนะดาวด้วยเนาะ หนูดาก็เด็กชายวิทูลรายงานด่วนได้อะไรทานข้าว <laughs> เด็กชายวิทูลนะคะสามนาทีนะคะเพื่อนๆเราจะได้ พูดคุยกันเนาะประมาณสามนาทีนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่อยู่กับแม่เล็กเนาะเจอกันนะคะก็พ่อคุณ เอ ไอ ไม่ดันฟีดมาให้เจอนะคะถ้าคุณ เอ ไอ คุณ เอ ไอ ดันมานะคะเรามาสร้างปฏิสัมพันธ์เนาะได้อะไรทานนะคะ คุณฟาริดาทานข้าวหรือยังนะคะขอบคุณนะคะที่แวะมาเนาะยินสวัสดีค่ะยินดีที่ได้รู้จักน้ำขิงนะคะคุณกีรติรับเลยน้ำชานะคะ อ่าคุณหนูดาวชาเขียวร้อนๆจ้านะคะ น้ำขิงนะคะคุณกีรติรับเลยน้ำชานะคะ อ่าคุณหนูดาวชาเขียวร้อนๆจ้านะคะ อยู่ที่ชลบุรีนะคะเขาจะมีปลูก มะม่วงนะคะเพื่อนๆกับขนุนนะคะแม่เล็กเห็นนะคะไปป้อนข้าวเนาะก็กลับขึ้นมาก็มาเห็นว่ามีโทรศัพท์เข้านะคะ แต่ก็ พอดีก็มาเปิดบ้านเนาะเบนคุณพ่อตู้ชาตรีนะคะคุณแม่หนูดาวนะคะคุณ อาอรุณรัศมีนะคะ คุณแม่คำสอนบ้านอยู่ทางไหนนะคะตอนนี้นะคะเราทักทายกันเนาะคุณแม่เข็มพรเนาะนะคะ ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจมาทาน ทุเรียนกันนะคะของหนูดาวเนาะนะคะ ตอนนี้นะคะก็หนูได้ยังไงเอ่ย สวัสดีค่ะพ่อตู้นะคะตอนนี้กำลังเห็น โปรไฟล์ท่านหนึ่งกำลังผ่านเข้ามานะคะกี้นี่เอง